กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับผมอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน ID พี่ทูนะฮะหรือว่า ID Easy Vector นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือวันหวยออกนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคครับจริงๆมันก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องหวยออกนะครับแต่มาพูดถึงตัวละครอย่างกาโร่นั่นเองนะครับได้เข้ามาในวันนี้นะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตัวละครนี้นะครับค่อนข้างโหดมากๆแน่นอนฮะและเราก็จะพาตัวละครอย่างกาโร่ SSR บวกนะครับไปสู้ในดวล real time กันนั่นเองนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรมันแค่ไหนไปพบกันครับสำหรับการจับคู่ในรอบแรกเปิดมาฮะเจอกับเซิร์ฟ63คราวนี้นะฮะเราก็ใช้คอนะครับในส่วนของตัวละครนะฮะที่ โหดมากๆนั่นเองนะฮะ3ตัวเหมือนเดิมจัดไปนะฮะมีตัวละครคิงกาโร่แล้วก็เกียโรนั่นเองนะฮะตามด้วยตัวละครอะตอมิกนะครับสายต่อสู้และอีกหนึ่งตัวละครเป็นตัวละครสุดท้ายนะครับเอาตัวละครอย่าง โบรอสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในรอบนี้เอากาโลนะฮะในการเปิด ulti แล้ว โอเคเอาตอมิกดีกว่านะฮะแล้วก็เปิดอย่างนี้เอาซิลเวอร์แฟงนะครับกับกาโลอยู่ในโซนเดียวกันนะฮะเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับผมสำหรับคิงฮะของผมได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนครับเตรียมตัว ultimate skill ครับคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันตึบเข้าไป6 damage แรงจัดๆตามด้วยโดรนยิงหนึ่งโดรน Gatling ยิงอีกหนึ่งและตามด้วยอะตอมิกจังหวะนี้ฟาดฟันซัดเข้าไป280,000แล้วก็ ultimate skill ฟาดฟันเข้าไปอีก202,000ยังไงต่อครับตามด้วยตัวละครอย่างกาโร่ครับเตรียมตัว ultimate skill เปิดซัดเข้าไป1ที100,000ยังไงต่อครับตามด้วยลมหมุนตัดเหล็กครับ มาใส่น้ำทลายหินแล้วก็ตามด้วยลมหมุนตัดเหล็กจังหวะนี้ซัดเข้าไปอีก300,000โอ้โหกีกี้ครับเตรียมตัวระเบิดสวนกลับพื้นมาแล้วเกริวกันชุบครับ ultimate skill กาโลไล่ฟันโลหายไปเลยทีเดียวฮะถ้าเกิดติด critical ตอนไล่โจมตีนะฮะก็ทำให้โลหายเลยตามด้วยโบรอสของอีกฝั่งครับเตรียมตัว ultimate skill มาจังหวะนี้ระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลไหมไม่ครับโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนมาแล้วตามด้วยอาชูราคาบุโตะหมัดฮุกซัดเข้ามาหนึ่งทีเลือด ulti หนึ่งเมืองไอ103,000และยังไงต่อฮะโอ้โห แรงโน้มถ่วงพิโรธนะฮะจากเกเรียวการชุบ ตามด้วยอะตอมิกคิซันฟาดฟันซัดเข้ามา203,000และ ultimate skill ฟาดฟันซัดเข้ามาใส่ตรงกลางอีก200,000อย่างไงต่อครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับโจมตีธรรมดาซัดเข้ามากระบองเหล็กจังหวะนี้หัวธรรมดาเข้ามา40,000ตามด้วยฝั่งผมครับ ultimate skill คิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันซัดเข้าไป160,000โอ้โหกาโร่ไล่ฟันโล่หายไป1ทีอย่างไงต่อครับโจมตี1ครั้งฮะ โจมตี2ครั้งครับจากโดนตามด้วยอะตอมิกจังหวะนี้ครับฟาดฟันซัดเข้าไปใส่อะตอมิกอีก1ที40,000แล้วก็ไล่โจมตีซัดเข้าไปอีก 160,000กาโลครับไล่ฟาดฟันโอ้โหโลหายไป1ที ยิงเข้าไป1ครั้งยิงเข้าไปอีก1ครั้งจากโดน Gatling แล้วก็โดน missile ซัดเข้าไป 120,000สะท้อน damage กลับมาอย่างนี้แล้วลมหมุนตัดเหล็กซะที่ไหนฮะมาสายน้ำลายหินแล้วก็ลมหมุนตัดเหล็กปิดชีพไปจังหวะนี้ซัดเข้าไป 100,000ยังไงต่อครับเกเลียวกันชุบครับแรงโน้มถ่วงมิโลซัดเข้าไป 38,000ระเบิดสวนกลับคืนไประเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลจังหวะนี้ซัดเรียบร้อยลงไปนอนแดนนะครับสำหรับตัวละครอย่างด้วงคราวนี้ครับโบร้อยของอีกฝั่งครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจาก จักรวาลซัดเข้ามา 82,000ยังไงต่อครับจังหวะนี้ด้วงครับอาชูราเข้าตัว ultimate skill เปิดยัดเข้ามาฮะปึ้ม กระซวกซัดเข้ามาฮะอาชูราหมัดฮุกแล้วก็ตามด้วยเกลิวกระซุบซัดเข้ามา1ที 101,000ยังไงต่ออะตอมิดฟาดฟันซัดเข้ามาอีก1รอบ 23,000 ultimate skill ฟาดฟันซัดเข้ามาอีก1ที ตามด้วยตัวละครนะฮะ อย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับโจมตีธรรมดาซัดเข้ามา 80,000แล้วกระบองเหล็กครับฟื้นจากความตายแล้วก็หมุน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 ซัดเข้ามา 201,000ครับแต่ฝั่งเรายังไม่ตายคราวนี้ไล่หัวเข้ามาอีก1ทีอย่างไงต่อครับตัวละครฝั่งเราครับกิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันซัดเข้าไป 201,000แล้วกาโลไล่ฟันโลหายเรียบร้อย โดน Gatling โดน missile สวนกลับคืนไปแล้วอะตอมิกฟาดฟันหยาดเข้าไป 204,000แล้วก็ฟาดฟันซัดเข้าไปอีกที 207,000กาโลไล่หวดครับโลหายเรียบร้อยโจมตีธรรมดาฮะจากโดน missile โดน Gatling ซัดเข้าไป1ทีแล้วกาโลครับ ultimate skill จังหวะนี้โลหายไปอีก1รอบหรือเปล่า หายพอดีคราวนี้ครับมาสายน้ำทลายหินปิดฉากไปโอ้โห 180,000แล้วลมหมุนตัดเหล็กซัดเข้าไป1ที 37,000อย่างไงต่อฮะจังหวะนี้โอ้โหอีกฝ่ายยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะฮะในรอบที่2เอาละครับรอบนี้นะฮะเจอคนอันดับถ้วยนะฮะเท่ากันนะฮะ 1,500 เช่นเดียวกันเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือไม่นั่นเองนะฮะโอเคเตรียมครับต่อสู้ครับผมฝั่งเรานะฮะน่าจะได้เปิดก่อนนะฮะเพราะอยู่ฝั่งสีฟ้านั่นเองนะฮะใช่เปล่าวะหรือว่าอยู่ฝั่งสีแดงวะ อีกฝ่ายเอ้ยเราลืมเปลี่ยนรูนแต่ไม่เป็นไรฮะเป็นรูนเลือดก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ไปเตรียมตัวต่อสู้นะฮะ สำหรับกาโร่ของเรานะฮะถ้าเกิดกาโร่ตายไป1รอบนะฮะจะมีเกจเลือดเพิ่มขึ้นมาอีก1ทีโอเคครับสำหรับคิงครับได้เปิดใน base skill ก่อนคิงเอนจินเปิดซัดเข้าไป1ทียังไงต่อฮะโดน missile ซัดซัดซัดเข้าไป1รอบโดน Gatling ซัดซัดซัดเข้าไป1ทีตามด้วยโดน Gatling สวนกลับคืนมาโดน Gatling สวนกลับคืนไป แล้วยังไงต่อฮะอะตอมิกฟาดฟันซัดเข้าไปหนึ่งรอบและอะตอมิกฟาดฟันซัดเข้าไปอีกหนึ่งที120,000กาโลไล่ฮะโลหายติดคีไปหนึ่งจีโดน missile ซัดเข้าไปโดน Gatling ซัดเข้าไปแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ตัวละครอย่างกาโลโขไว้ดาโขโตบูซัดเข้าไป41,000โลไม่หายพอไม่ติด critical ยังไงต่อครับตัวละครอย่างคิงขิงเองจินสวนกลับคืนมาบล็อกลูกไฟมา3ลูกไฟเหมือนกันยังไงต่อฮะ แรงโน้มถ่วงพิโรธครับแล้วตามด้วยอะตอมิกจังหวะนี้อะตอมิกคิดสั้นฟาดฟันซัดเข้ามาใส่ตรงกลาง 270,000 แล้วก็ฟาดฟันสวยกลับมาอีกที 140,000 แล้วโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปนะฮะจากปู่แฟงและยังไงต่อครับไล่ฟาดฟันหูแต่ติดโล่หนักๆไม่ติดคีเลยแรงโน้มถ่วงพิโรธสวนกลับคืนมานะฮะจากคุณชาร์จดากนะ <laughs> ชื่ออย่างเท่ยังไงต่อฮะกระบองเหล็กครับหมุนฟาดฟัน หัวซับเข้ามา 360,000และก็ หัวธรรมดาซัดเข้ามา 120,000 ระเบิดสวนกลับคืนไปตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะล่วงหล่นลงไปคราวนี้หมัดต่อยธรรมดาจากอาชูล่าแล้วปู่บอมครับโจมตีธรรมดาใส่ซิลเวอร์แฟง คิงเอนจินเปิดมาในรอบที่2บล็อกเข้าไป3ลูกไฟกาโลหัวติดเคียวโฮโลหายเรียบร้อยโดน missile โดน Gatling สวนกลับคืนไปโดน missile สวนกลับคืนมาจากคุณชาร์จดากอย่างไงต่อครับอะตอมิกจังหวะนี้ฟาดฟันสวนกลับคืนไปฮะหมัดตัดอะตอมเข้าไป 420,000ฟัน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 สัดเข้าไป 230,000กาโลไล่ฟันโลแหกอีกหนึ่งรอบคราวนี้โดน missile ยัดเข้าไป1จีโดน Gatling ซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งแล้วตามกาโร่ครับจังหวะนี้ ultimate skill ซัดใส่อะตอมิกโอ้โหแต่เลือดเด้งขึ้นมาเฉยเลยครับสำหรับอะตอมอย่างไงต่อฮะตามด้วยเอ้ยไม่ใช่เลือดเด้งน่าจะโล่หายและเลือดเด้งนะครับผมโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นะฮะ ultimate skill ฟาดฟันสวยกลับคืนมา 53,000นะครับตามด้วยซิลเวอร์แฟงครับหมัดสายน้ำทลายหินจังหวะนี้ซัดเข้าไป 73,000แล้วลบหมุนตัดเหล็กซัดเข้าไปหนึ่งที2พี่น้องเข้าไป 63,000ตอนนี้เกเร็วกันชุบครับ แรงโน้มถ่วงพิโรธเข้ามานะฮะ buff กระดูกแดงแล้วก็ต่อยต่อยต่อยเข้าไปจากตัวละครอย่างโบรอสกระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วก็หัวซัดขับคืนมา 230,000แล้ว ultimate skill จังหวะนี้เปิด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 ซัดเข้ามา 98,000ซัดเข้ามาอีก 180,000โอ้โหกระบองเหล็กแรงจริงๆคราวนี้ครับ ซัดเข้ามาอีกหนึ่งทีนะฮะสำหรับ งานบล็อกลูกไฟนะฮะ ยิงโดน missile ยิงโดน Gatling แล้วตามด้วยอะตอมิกฟาดฟันซัดเข้าไปใส่ตรงกลางสวัสดีมาสวัสดีกับ ultimate skill ฟาดฟันยัดเข้าไป1จีโอ้โหแล้วก็ฟาดฟันยัดสวนเข้าไป1ที 101,000คราวนี้ครับกาโลได้ show off กับ ultimate skill โคไวดาคุโดบูซัดสวนกลับคืนไปใส่ตัวละครอย่างอะตอมบัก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  ซัดเข้าไปโอ้โห80,000แต่ damage แทบไม่เข้านะฮะโอ้โหมีการลบล้างค่อนข้างเยอะนะครับ King Engine สวนกลับคืนมาแล้วโบรอจังหวะนี้เอ้ยอะตอมิกของอีกฝ่ายครับสวนกลับคืนมาไม่มี ultimate skill แล้วก็ฟาดฟันสวนกลับคืนมาหนึ่งรอบ โบรอสครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลจังหวะนี้สวนกลับคืนไปบัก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 เข้าไปเพียง60,000โอ้โหแต่ตายฮะกระบองเหล็กสวนกลับคืนมาเข้ามา99,000แล้วหัวธรรมดากลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับ King Engine ครับหัวใจบรรลัยกันซัดเข้าไป2 damage โดรน missile ยิงเข้าไป1ครั้งโดน Gatling ซัดเข้าไป1จี้คราวนี้ครับอะตอมิกของฝั่งเราครับเตรียมตัวตัดอะตอมสวนกลับคืนไปใส่กระบองเหล็กจัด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 ชาเข้าไป69,000แล้วก็ชัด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 ชาโอ้โหซัดเข้าไปอีกหนึ่งจี้โดน missile ยิงเข้าไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ซัดเข้าไปหนึ่งจีกาโลครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้สวนกลับคืนไปบัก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 โอ้โหโตบุโอ้โหยังมีติดโล่นะฮะเพราะว่าไม่ติดคลีนะครับคราวนี้ King Engine สวนกลับคืนมาแล้วโบลอสระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลเข้าไปเพียงแค่5 damage กาโลสวนกลับคืนไปแต่ไม่ติดคีน่าเสียดายกระบองเหล็กครับฝืนจากความตายแล้วหัวซัดเข้ามา 190,000 กระบองเหล็กจังหวะนี้ครับ ultimate skill ซัดเข้ามาอีกหนึ่งทีอย่างแน่นอนบับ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 โอ้โหลงไปนอนแดนเรียบร้อยสำหรับตัวละครอย่างโบลอสและยังไงต่อครับ King Engine บอกลูกไฟเข้าไปอีกหนึ่งที2 damage โอ้โหเบามากโดน missile แยกเข้าไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ซัดเข้าไปหนึ่งทีโดน missile สวนกลับคืนมาโดน Gatling สวนกลับคืนมาแต่ยังติดโล่อยู่อะตอมิกฟาดฟันสัดเข้าไปลงไปนอนแดดเรียบร้อยอะตอมิกฟาดฟันอีกหนึ่งทีปิดฉากไปหรือเปล่าในรอบนี้เรียบร้อยโดน missile ยังยิงเข้ามานะฮะไม่ย่อท้อจริงๆยังไงต่อฮะจบเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะฮะนี่นะครับก็คือความโหดของตัวละครอย่างกาโลนะฮะเกิดสมมติไล่โจมตีติด cri นะฮะผมบอกได้เลยนะครับโล่แหกกระจายแล้วก็รวมไปถึง ultimate skill นะครับผม ultimate skill ดีถ้าติด cri ก็โล่แหกกระจายอีกหนึ่งรอบสำหรับ passive นะฮะถือว่าค่อนข้างดีมากถ้าติดไม่ย่อท้อพิเศษนะฮะติดไม่ย่อท้อนะครับ2ครั้งนะครับก็จะได้รับเลือดเพิ่มขึ้นมานะสูงสุดถึง 50% นะฮะและรวมไปถึงการไล่โจมตีเกิดผลถึง2รอบถ้าติด critical นะฮะก็จะทำให้นะครับโล่แหกกระจายสำหรับวันนี้นะครับเอาตัวละครอย่างกาโร่นะฮะมาดูให้ท่านผู้ชมได้รับดูรับฟังนะฮะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับวันนี้นะครับพี่โกคัสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนกับ ID Easy Vector บ๊ายบายสวัสดีครับ